ยินดีต้อนรับเข้าสู่การบริหารจัดการ และการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนบ้านดินโส กระบวนการในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนบ้านดินโส จะดำเนินงานตามขั้นตอนของระบบดูแลทั้ง 5 องค์ประกอบ ภายใต้การดำเนินงานของทีมนำ ทีมประสานและทีมทำ ซึ่งถูกควบคุมคุณภาพของการดำเนินงานด้วยหลักการบริหารแบบ PDCA และหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม ในการดำเนินงานแต่ละปีการศึกษา จะเริ่มจากการแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการหรือทีมทำ ซึ่งเป็นการประสานความร่วมมือของ 3 เสาหลักที่สำคัญในการจัดการศึกษา ได้แก่ฝ่ายบริหารของโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาและเครือข่ายผู้ปกครอง โดยทีมนำมีภารกิจแรกที่สำคัญคือ การนำผลการปฏิบัติงานระบบดูแลในปีการศึกษาก่อน มาวิเคราะห์และวางแผนในการกำหนดวิสัยทัศน์การดำเนินงานของระบบดูแลช่วยเหลือในปีปัจจุบัน อันจะทำให้มีเป้าหมายชัดเจน และกำหนดแผนการดำเนินงานได้ง่ายขึ้น จากนั้นคณะกรรมการประสานงานหรือทีมประสาน จะร่วมกันกำหนดกิจกรรมในการดำเนินงานของระบบดูแลในแต่ละปีการศึกษา เพื่อให้ทุกฝ่ายได้เข้ามามีส่วนร่วม ต่อมาก็จะเป็นงานในส่วนของคณะกรรมการดำเนินงานหรือทีมทำ ซึ่งก็คือคณะครูและบุคลากรในโรงเรียน เป็นกลุ่มดำเนินงานหลัก พร้อมสนับสนุนด้วยทีมประสานในข้างต้น ในส่วนของเนื้องานที่ต้องใช้ความรู้และทักษะเฉพาะ ที่จะเข้ามาให้ความรู้อบรม ติดตามหรือให้ความช่วยเหลือเป็นการเฉพาะกิจ ทีมทำจะเริ่มต้นการดำเนินงานด้วยการทำความรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ซึ่งเอกสารหรือวิธีการในการทำความรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ที่เราดำเนินการจะประกอบไปด้วย แฟ้มทะเบียนข้อมูลนักเรียน การออกเยี่ยมบ้านนักเรียนอย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง ระเบียนสะสมที่สามารถทราบข้อมูลเกี่ยวกับผลการเรียน ความสามารถพิเศษ ความชอบ ความถนัด และความคิดเห็นจากครูประจำชั้นจากปีการศึกษาก่อน ที่อาจให้ข้อมูลที่น่าสนใจ บันทึกรายชื่อนักเรียนที่ได้รับทุนของโรงเรียน และข้อมูลพื้นฐานนักเรียนใน DMC ที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้ปกครองและสภาพเศรษฐกิจของครอบครัว ซึ่งอาจจะต้องได้รับความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง เมื่อทราบข้อมูลเบื้องต้นแล้ว ขั้นต่อไปคือ การคัดกรองนักเรียน เพื่อให้ทราบถึงสภาวะปัจจุบันของผู้เรียน ว่าต้องได้รับการส่งเสริมพัฒนา หรือต้องได้รับความช่วยเหลือด้านใด ประกอบไปด้วย การคัดกรองสุขภาวะทางจิตของนักเรียน และการคัดกรองนักเรียนยากจน ที่ช่วยคัดกรองนักเรียนในเรื่องของพฤติกรรมและสภาพทางเศรษฐกิจของครอบครัว แบบประเมิน SDQ ที่คัดกรองในส่วนของพฤติกรรมนักเรียน 5 ด้าน บันทึกกิจกรรมโฮมรูม เป็นการพูดคุยให้คำแนะนำ บอกแนวคิด เทคนิควิธีการในเรื่องของการปรับตัว ทักษะชีวิต ข่าวสาร ซึ่งครูประจำชั้นจะเลือกนำเสนอให้เหมาะสมกับสถานการณ์ วัย และระดับชั้นของนักเรียน การประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับผู้ปกครอง ทั้งในส่วนที่อยากให้แก้ไขพัฒนา เช่น การตั้งคณะกรรมการประจำห้องเรียน จัดตั้งกลุ่มไลน์เพื่อแจ้งการเช็คชื่อในแต่ละวัน การแจ้งข่าวสารของผู้ปกครองเมื่อพบเห็นนักเรียนอยู่ในบริเวณล่อแหลม ซึ่งทางโรงเรียนก็จะประสานกับทีมประสานเช่นผู้นำชุมชนหรืออสม.เพื่อให้เข้าตรวจสอบอีกแรง การทดสอบสมรรถภาพทางกายของนักเรียน เพื่อหาทางพัฒนาผู้เรียนที่มีสมรรถภาพทางกายต่ำกว่าเกณฑ์ ให้กลับมาอยู่ในระดับปกติ การวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคลในแต่ละรายวิชา เพื่อหาทางพัฒนานักเรียนแต่ละคนให้สามารถเรียนรู้ได้เต็มศักยภาพ การคัดกรองเด็กพิเศษ เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการจัดการเรียนรู้เฉพาะทางให้กับเด็กกลุ่มนี้ เพื่อให้เขาสามารถปรับตัวและอยู่ร่วมกับสังคมได้ตามจุดมุ่งหมายของการจัดการศึกษา บันทึกภาวะโภชนาการนักเรียน เพื่อให้การช่วยเหลือนักเรียนที่มีภาวะโภชนาการเกินเกณฑ์และต่ำกว่าเกณฑ์ โดยเราจะทำการประเมินภาคเรียนละ 2 ครั้ง เมื่อทำการคัดกรองด้วยวิธีการดังกล่าวแล้ว โรงเรียนของเราจะแบ่งผู้เรียนออกเป็น 4 กลุ่มคือ กลุ่มแรก กลุ่มมีปัญหา แบ่งย่อยได้ 3 ประเภท ได้แก่ นักเรียนที่มีภาวะอ้วนเกินเกณฑ์ หรือผอมเกินเกณฑ์ มีทั้งหมด 97 คน คิดเป็น 22.04% 2. นักเรียนที่ขาดเรียนบ่อย มีทั้งหมด 22 คน คิดเป็น 5% และ 3. เด็กพิเศษ มี 16 คน คิดเป็น 3.63% กลุ่มที่ 2 กลุ่มเสี่ยง แบ่งเป็น 1. เสี่ยงด้านสุขภาพ เช่น เหนื่อยง่าย สมรรถภาพทางกายไม่ผ่านเกณฑ์ 2. ด้านพฤติกรรม เช่น เริ่มขาดเรียน เริ่มทะเลาะวิวาท 3. ด้านเศรษฐกิจ เช่น ขาดเรียนเพื่อไปทำงาน 4. ด้านครอบครัว เช่น ครอบครัวทะเลาะเบาะแว้งใช้ความรุนแรง กลุ่มที่ 3 กลุ่มปกติ คือกลุ่มที่มีผลการประเมินทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ปกติ การปฏิบัติตัวมีความเหมาะสม กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มพิเศษ เป็นกลุ่มที่มีผลการประเมินทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่มีความสามารถพิเศษที่ได้รับการยอมรับ และมีข้อมูลในการส่งต่อในเรื่องของการประกวดแข่งขันและการแสดงออกในทางที่ถูกต้อง ในปีการศึกษา 2563 นั้น จากสถานการณ์โควิด ที่มีการจำกัดการรวมกลุ่มกันของนักเรียน ทำให้เราต้องยกเลิกชั่วโมงการสวดมนต์สุดสัปดาห์ของนักเรียนทั้งโรงเรียน และคิดชั่วโมงกิจกรรมทดแทน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบดูแลนักเรียน โดยเป็นนวัตกรรมที่ใช้ในการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ บนความแตกต่างของนักเรียนแต่ละบุคคล เพื่อให้ผู้เรียนได้ค้นหาความถนัดของตนเอง และมีความภาคภูมิใจในตนเอง มีชื่อว่า รู้ตัวตนค้นความชอบไปกับ SD Classroom นวัตกรรมชิ้นนี้ได้แก้ไขพัฒนาผู้เรียน เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จนได้รับรางวัลเหรียญทองแดงระดับภูมิภาค ในการประกวด1โรงเรียน1นวัตกรรมของคุรุสภา ประจำปีการศึกษา 2564 ประเภทการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ กลุ่มปกติและกลุ่มพิเศษ จะถูกส่งเสริมให้ค้นหาความชอบและความถนัดของตนเอง และมีการประชาสัมพันธ์ผลงานหรือกิจกรรมของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจอย่างสม่ำเสมอ นักเรียนกลุ่มเสี่ยงจะได้รับการเอาใจใส่เพื่อป้องกันแก้ไขพัฒนา แบ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงด้านสุขภาพ จะได้รับความรู้ทางโภชนาการ การจัดสรรอาหารกลางวัน นม และวิธีการออกกำลังกายที่ถูกต้อง กลุ่มเสี่ยงในด้านพฤติกรรม ทั้งการติดเกม โทรศัพท์ การพนันหรือสารเสพติด จะได้รับการตรวจคัดกรองปัสสาวะ การให้ความรู้จากครูแด การให้ความรู้เกี่ยวกับการปฏิเสธในเรื่องของสารเสพติด ครูผู้สอนจะให้คำแนะนำในเรื่องการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ เช่น การปรับเปลี่ยนวิธีการส่งงานของนักเรียน ให้เป็นแบบถ่ายคลิปส่ง ทั้งในวิชาพละศึกษา ภาษาอังกฤษ และการงานอาชีพ กลุ่มเสี่ยงในด้านเศรษฐกิจ จะมีการช่วยเหลือในเรื่องของการให้ทุน ทั้งจากระบบคัดกรองนักเรียนยากจนพิเศษ และทุนสนับสนุนอื่นๆของทางโรงเรียน รวมถึงการให้นักเรียนหารายได้พิเศษ จากการดำเนินโครงการฐานเศรษฐกิจพอเพียงภายในโรงเรียน และมีการเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้สำหรับนักเรียนบ้านไกล ด้วยการให้เข้ามาอยู่หอพักของโรงเรียน เป็นการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา กลุ่มเสี่ยงในด้านครอบครัว จะมีการให้คำแนะนำ อีกทั้งให้ครูประจำชั้นลงพื้นที่ออกเยี่ยมบ้านบ่อยกว่านักเรียนกลุ่มปกติ เพื่อติดตามและให้คำแนะนำในส่วนของครอบครัว ในกลุ่มที่มีปัญหา จะแบ่งเป็นเด็กที่มีภาวะอ้วนหรือผอมเกินไป จะแก้ไขด้วยการกำหนดอาหารกลางวันแบบพิเศษ มีการให้เจ้าหน้าที่อนามัยมาติดตามน้ำหนักส่วนสูง และให้ความรู้ด้วยครูพละในการกำหนดรูปแบบการออกกำลังกายที่ช่วยเผาผลาญหรือเพิ่มกล้ามเนื้อให้กับนักเรียน นักเรียนที่ขาดเรียนบ่อย ครูผู้สอนจะดำเนินการติดตาม เพื่อให้ทราบปัญหาว่าการขาดเรียนนั้นเกิดจากเรื่องใด แล้วหาทางช่วยเหลือ ในเด็กที่มีภาวะเริ่มติดเกม จะมีการเชิญผู้ปกครองมารับทราบปัญหา โรงเรียนและภาคีเครือข่าย เข้าร่วมทำความเข้าใจกับร้านเกมในชุมชน ในการหลีกเลี่ยงหรือให้บริการแก่เด็กนักเรียน ครูในโรงเรียน เฟ้นหาความสามารถพิเศษของเด็กกลุ่มนี้ แล้วส่งเสริมพัฒนาเพื่อให้เขามีความสุขในการมาโรงเรียน กลุ่มเด็กพิเศษจะมีการจัดทำแผนการสอน IEP ของนักเรียน ประสานวิธีการเรียนรู้กับผู้ปกครอง และมีการออกแบบการวัดผลที่เฉพาะทางให้กับนักเรียนกลุ่มนี้ การส่งต่อสำหรับนักเรียนกลุ่มที่มีปัญหานั้น ในส่วนของการส่งต่อภายใน จะประกอบไปด้วยการส่งต่อไปให้ครูแนะแนว ซึ่งเป็นครูที่จบในสาขาการแนะแนวโดยตรง และครูที่ได้รับการอบรมกับสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์ในเรื่องของการให้คำปรึกษาวัยรุ่นทั้ง 10 ประเภทอีก 2 ท่าน ในเด็กพิเศษจะถูกติดตามด้วยครูที่ผ่านการอบรมคัดกรองเด็กพิเศษ ส่วนของการส่งต่อผู้เชี่ยวชาญภายนอกนั้น โรงเรียนของเราไม่มีการดำเนินการในส่วนนี้ เนื่องจากสามารถแก้ปัญหาด้วยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้เสร็จสิ้นภายในโรงเรียน การนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือของโรงเรียนบ้านดินโสนั้น จะดำเนินการติดตามทุกระยะที่เสร็จสิ้นการดำเนินงานกิจกรรมย่อย เช่น เมื่อเยี่ยมบ้านเสร็จ ก็ให้มีการประชุมรายงานผล เพื่อที่จะได้วางแผนการพัฒนาช่วยเหลือในแต่ละกลุ่มเสี่ยงของการคัดกรองได้ทันท่วงที และเมื่อเสร็จสิ้นปีการศึกษาจึงจะมีการสรุปและรายงานผลในภาพรวมอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนำผลที่ได้มากำหนดวิสัยทัศน์และกลยุทธ์ในการพัฒนาระบบดูแลของโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพต่อไป โดยในปีการศึกษา 2563 นั้น โรงเรียนของเราไม่มีนักเรียนที่ออกกลางคัน และมีจำนวนผู้สำเร็จการศึกษาครบทั้ง 100% ถือว่าการดำเนินงานระบบดูแลของโรงเรียนบ้านดินโส ให้ผลการดำเนินงานเป็นที่น่าพอใจ และจากการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผสานกับการใช้นวัตกรรม SD Classroom ส่งผลให้ในปีการศึกษา 2563 นั้น นักเรียนของโรงเรียนบ้านดินโสได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัลชมเชยการประกวดพูดเล่าเรื่องระดับภูมิภาคจากสำนักงานราชบัณฑิตยสภา รางวัลจากการแข่งขันทักษะกีฬาออนไลน์ของกรมพละศึกษาจำนวน 20 รางวัลจาก 21 การแข่งขัน แบ่งเป็นชนะเลิศ 1 รางวัล อันดับ 2 5 รางวัล อันดับ 3 3 รางวัล และรางวัลชมเชยอีก 11 รางวัล รางวัลเหรียญเงินนักเรียนดีวิถีพอเพียงจากสพป.กาญจนบุรีเขต 3 รางวัลชนะเลิศและรองอันดับ 2 การประกวดวาดภาพพุทธศิลป์พุทธธรรม จากสำนักวัฒนธรรมประจำจังหวัดกาญจนบุรี รางวัลชนะเลิศการประกวดเรียงความมาฆบูชากับวิถีพุทธยุค New Normal จากสำนักวัฒนธรรมประจำจังหวัดกาญจนบุรี รางวัลชมเชยการประกวดบรรยายธรรมระดับชั้นป .1 ถึง 3 และระดับชั้นม .1 ถึง 3 จากสำนักวัฒนธรรมประจำจังหวัดกาญจนบุรี รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีระดับจังหวัดประจำปีการศึกษา 2563 และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสพป.กาญจนบุรีเขต 3 ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ใช่แค่ภาระงานในหน้าที่ หากแต่เป็นส่วนหนึ่งในจิตวิญญาณของความเป็นครู ที่มุ่งหวังจะนำพาลูกศิษย์ไปให้ถึงเป้าหมาย และมีชีวิตเติบโตต่อไปในสังคมได้ ด้วยความสมบูรณ์พร้อมทั้งร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา